หนังสือจากสมาคมโรงพยาบาลเอกชน ที่ส่งถึงนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข โดยระบุถึงภาวะที่โรงพยาบาลเอกชนกำลังขาดแคลนหน้ากากอนามัยในขั้นวิกฤต และบางแห่งไม่มีใช้แล้ว ถือเป็นส่วนหนึ่งของผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่กำลังสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนและแวดวงสาธารณสุขรายละเอียดบางส่วนในหนังสือระบุว่าบุคลากรทางการแพทย์ต้องใช้หน้ากากผ้า ซึ่งมีความเสี่ยงมาก โรงพยาบาลเอกชนทุกแห่งไม่สามารถจัดซื้อจัดหาหน้ากากอนามัยได้ เพราะกรมการค้าภายในประกาศให้เป็นสินค้าควบคุม และโรงงานผู้ผลิตต้องจัดส่งให้กับกรมการค้าภายในเท่านั้น ไม่สามารถจำหน่ายให้โรงพยาบาลเอกชนได้ โรงพยาบาลเอกชนได้ติดต่อขอซื้อหน้ากากอนามัยจากกรมการค้าภายใน แต่ได้รับคำตอบให้รอคิว จึงขอความอนุเคราะห์ให้ทางรัฐมนตรีสาธารณสุขจัดสรรหน้ากากอนามัยให้กับโรงพยาบาลเอกชนด้วย ปัญหาหน้ากากอนามัยขาดตลาดเริ่มส่งสัญญาณหนักหน่วงมาตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จนนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลถูกตำหนิจากทุกสารทิศ เพราะไม่สามารถควบคุมปริมาณให้เพียงพอกับความต้องการของประชาชนได้ ซ้ำราคายังพุ่งสูงจากการขึ้นราคาของแหล่งจำหน่ายหลายแห่ง กระทั่งภาครัฐได้มีมาตรการแจกหน้ากากอนามัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเรื่องความขาดแคลนในขณะนี้มีคำชี้แจงจากนายวิชัยโภชนกิจ อธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ ที่เปิดเผยกับสำนักข่าวอิสราว่าสาเหตุมาจากดีมานด์หรือความต้องการที่เพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า 100 ล้านชิ้น โดยเฉพาะหลังจากมีข่าวพบผู้ติดเชื้อในไทยเพิ่มขึ้นจากเดิมที่เริ่มนิ่งขณะที่ปัจจุบันไทยมีสต็อกหน้ากากอนามัย 30 ล้านชิ้น และสต็อกก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่การผลิตหน้ากากอนามัยในประเทศโดยเฉพาะจากผู้ผลิตรายใหญ่ 9 ราย ผลิตได้รวมกันวันละ 1.3 ล้านชิ้น หรือเดือนละ 35 ล้านชิ้นเท่านั้น เรียกได้ว่าความต้องการสูงกว่าสต็อกมากนอกจากนี้อธิบดีกรมการค้าภายในอ้างด้วยว่ายังมีแรงกดดันจากเอกชนขออนุญาตส่งออกหน้ากากอนามัยไม่ต่ำกว่าหลัก10 ล้านชิ้น สืบเนื่องจากปัจจัยราคาหน้ากากอนามัยในต่างประเทศที่พุ่งสูง พร้อมยอมรับด้วยว่าอาจตรึงราคาหน้ากากอนามัยในโควต้าที่ได้จัดสรรจากโรงงาน 50% ไว้ที่ชิ้นละ 2 บาทไม่ไหว เหตุต้นทุนวัตถุดิบเพิ่มขึ้น 2 เท่าหากประเมินจากสถานการณ์ในขณะนี้อาจพูดได้ว่าปัญหาหน้ากากอนามัยขาดแคลนจะยังวนเวียนอยู่อีกพักใหญ่และถือเป็นหน้าที่ของภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการบริหารจัดการเพื่อให้เกิดผลกระทบภายในประเทศน้อยที่สุด